ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Sunny Pirates นะครับ เป็นเกมแนว One Piece นะครับ ถ้าใครเคยดูมา อันนี้ผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รหัสผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ เลเวลก็ แปดสิบห้า แล้วนะครับ ดูจากด้านบนบนมุมซ้าย เลเวล แปดสิบห้า แล้วก็ วี ไอ พี แปด นะครับ จริงๆ V น่าจะ V ประมาณ วี เจ็ด แต่ผมเพิ่งเติมไปเมื่อเช้านี้นะครับ เติมไปนิดหน่อย V เลยอัพเป็น วี แปด แล้วก็ก็จะมาดูอะไร กิลที่ผมอยู่ก็ กิล กิลใครก็ไม่รู้ คนตันแล้วด้วยหกสองคน ก็ไม่ค่อยโหดนะ รู้สึกผมเลิกเล่นไปประมาณโหหลายเดือนเลย พอมาเล่นอีกทีก็อันดับตกมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนโหดแบบโหดมากๆเลย เพราะ รู้สึกว่าระหว่างที่ไม่เล่นมันแจกตัวกันเยอะมาก อันนี้ก็กิจภารกิจอะไรก็ทำเสร็จหมดแล้ว มันแจกตัวละครแบบเละแจกแบบเละเทะเลยอะ ตัวแบบดีๆตัวอะไรก็แจกมาหมดเลยครับ เพื่อให้คนเล่นแบบสนุก มันก็โหดกันไว อันนี้ก็ร้านค้าไม่มีอะไร ส่วนในกระเป๋าก็ อันนี้ก็เป็นเจมบวกเอาใส่ให้ตัวละคร นี่เป็นพวกสมบัติอาวุธ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ชิ้นส่วนของต่างๆ อันนี้ก็เป็นคลิปเอาไว้แนะนำ แนะนำเฉยๆนะครับ ว่ารหัสผมมีอะไรบ้าง นี่เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งเติมไป ตัวใหม่ล่าสุดดากอน อันนี้ตัวละครที่ผมมีนะครับ ก็ไม่ค่อยโหดนะครับ พอเลิกเล่นเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ก็เพิ่งจะปั้นๆมาใหม่ ก็มีพวกรอพวกอะไรอย่างเงี้ย ตัวธรรมดา ตัวไม่โหดมาก นี่เพิ่งเติม เพิ่งเติมมาเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดของเกมนี้ดากอน มังกี้ดีดากอนนะครับ ซึ่งเพิ่งเติมมานะ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไร บิ๊กมัมเนี้ย ก็ยิงตัว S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  สาม หลายตัวอยู่นะ เนี่ยมีแค่นี้เองที่ยังไม่มี แคคเกอร์ใกล้ได้แล้ว แล้วก็แชงคูดกับหนวดขาวเนี่ยน่าจะได้ แล้วก็โบอาเดี๋ยวก็ว่าจะเอาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมีเสร็จเยอะแล้ว ส่วนจะมีสี่ตัวที่เกินมาก็ รู้สึกว่าสามตัวล่างแจ็ค อ่า เซฟเฟอร์ แขนดำ แล้วก็ชิราชิ ไอ้แจ็คเนี่ยรู้สึกว่ามันจะใช้เพชร สามหมื่นเพชรนะ ถึงจะได้ ได้แค่สี่สิบเศษด้วย ต้องสามหมื่น ส่วนไอ้สองตัวคือ เซฟเฟอร์ แล้วก็ชิราโฮชิเนี่ย ตอนนี้จะเติม เติม เติมอย่างเดียวนะครับ เติมเหมือนกับดากอนเลย แต่ผมเลือกดากอนนะ เพราะว่าผมชอบดากอน skill มันแบบมันเท่ดีอะ แล้วก็ skill ทุก skill เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยครับ ส่วนแจ็คนี่อีกไม่นานก็น่าจะซื้อได้ ส่วนโดฟามิงโก้นี่มันซื้อได้ในร้านค้านะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เออ ร้านค้าตรงนี้ ก็เลื่อนไป บอกว่าร้านค้าเนี่ย ร้านแรกก็ซื้อธรรมดาไม่มีอะไร ร้านที่สองนี่ก็ ซื้อ ก็ตัวธรรมดา ร้านที่สามนี่ซื้อเวฟไฟก่อน เออ อันนี้ซื้อพวกเรือ นี่ร้านนี้จะเป็นร้านที่ซื้อตัว เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นร้านของสกายเปียนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็จะรู้เองแหละครับ สกายเปีย ซึ่ง เอส อาร์ เนี่ยผมบนนี้เนี่ยตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ เอเนล ลงมาเนี่ย ผมมีหมดแล้ว มีจน ไม่มีแค่ตัวเดียวก็คือเนี่ยฮะ ตัว ล่างสุดตรงกลางอะไอ้แคคเกอร์ฮะที่ซื้อไปอะ ได้เจ็ดสิบส่วนแล้วครับ ซื้ออีก เออสิบเศษก็ได้แคคเกอร์มาแล้ว ก็ในร้านนี้ก็จะมีครบแล้ว ขาดแค่ตัวเดียวคือแคคเกอร์ ส่วนต่อไปอันนี้เป็นร้านอาวุธเนาะ ก็เลือกซื้อกันเอาเอง นี่ฮะ ร้านใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาก็ค่อนข้างนานอยู่ แต่ว่าตอนผมเล่นแต่ก่อนนี้มันไม่มี เป็นร้าน อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ได้ซื้อตัวดีอยู่นะครับ ตัวแบบตัวมาใหม่นี่ มีโดฟามิงโก้ด้วยนี่เห็นไหม ขายหกร้อยห้าเศษ ซึ่งจะบอกว่าไอ้ลูกไฟเนี้ย ถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ หาแบบยากมาก เพราะวันหนึ่งจะได้ เพราะถ้าเวลประมาณผมอย่างเงี้ย วีประมาณผมอ่ะ วันหนึ่งจะได้ไอ้ ไอ้ไฟอันเนี้ย ประมาณสัก ยี่สิบไฟได้มั้งต่อวัน แล้วก็มันจะมีสัปดาห์ลงแข่ง สัปดาห์หนึ่งก็ได้ห้าสิบ ไม่รวมไม่นับวัน ไม่นับวันนะ ก็คือเราเก็บวันหนึ่งได้สี่ครั้งของผมอะแต่ถ้าเก็บมากกว่านั้นก็ต้อง V สิบ V สิบกว่าเลยอะ ซึ่งได้น้อยมาก แต่ที่ผมมีเยอะเพราะผมเติมไปไง เติมมันก็ได้ลูกไฟมาเยอะนะครับ แต่จริงๆเหมือนเยอะ เจ็ดพัน แต่มันก็ไม่เยอะเลยอะ พวกไอเซนโงคุ ลูฟี่เกียร์สี่ คาตาคุริก็บิ๊กมัมเนี่ยผมมีหมดแล้ว เศษก็มีเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าเวลาทำขึ้นห้าดาวเนี่ยยากมาก พวกเนี้ยตัวแบบเนี้ยแม่งหายาก ส่วนข้างบนนี้ผมก็ มี ผมไม่มีแค่ เออ นี่ฮะ อย่างที่บอก โดฟามิงโก้กับ แชง แชงที่สามสิบห้าเศษแล้วนะ น่าจะอีกไม่นานก็จะได้ แล้วก็หนวดขาว หนวดขาวนี่เดี๋ยวจะ หนวดสาวก็ประมาณสักสี่สิบกว่าเศษแล้วอะ ก็จะเอาไปยืนคู่กับดราก้อนลองเล่นดู โดฟามิงโก้จริงๆผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่ายังดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็นร้าน ซื้อเรือ ถามว่าเรือมีประโยชน์ยังไง แล้วก็เรือเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม ซึ่งจะบอกว่า เดี๋ยวบอกอันนี้ก่อน ไอ้ราคาซื้อเรือเนี่ยมันเอามาจากตรงนี้นะครับ นี่ เอ่อ นี่นี่ ฝั่งซ้ายสุดที่เป็นรูปเรือ ฝั่งซ้ายสุดที่เป็นรูปเรือนะ นี่กดเข้ามาเลย เนี่ยฮะ มันก็จะเข้าร่วมหรือจะเล่นเลยก็ได้ วันละหนึ่งครั้ง มันก็จะได้เศษ เศษไอ้ที่เอาไปซื้อเรือได้ครับ ถามว่าเรือมีประโยชน์ยังไงก็กดเข้าไปตรงเรือนี่ฮะ เรือกลางแมปเลย ก็นี่ฮะ เรือมีเยอะแยะไปหมด นี่ฮะดูสักเรือหนึ่งกัน สมมติผมเลือกเรือนี้อะแล้วกดค้างตรงนี้ฮะ เพื่อดู skill ว่ามันทำอะไรได้ เรืออันนี้ ก็จะเอ่อลด attack speed นะครับ ทั้งหมดภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าเราอัพไปเนี่ยกดบวกตรงนี้ในการอัพ ก็อันนี้ก็จะเพิ่มด้วยนะครับ รหัสผมก็มีแค่นี้แหละฮะ ตอนนี้ไม่มีแล้วมาก ก็มีเพชรอยู่ห้าหมื่นเพิ่งเติมมามันก็ได้เพชรเยอะอย่างเงี้ยแหละ แต่ห้าหมื่นมันจะเยอะนะ แต่ว่าสำหรับผมก็เฉยๆนะครับ ก็ตัวก็ไม่มีอะไร มีแค่เนี้ยตัว งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นๆผมจะมารีวิวตัวหรือรีวิวอะไรให้ดูก็ ก็ดูก็ดูไปดิ ขอบคุณครับ